เปิดประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ย ตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบห้า เมื่อวานก็ ปิดลบไปนะคะ ช่วงเย็นนะคะชำระราคาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ จุดนะคะ ก็ยังอยู่ในแนวโน้มของการ พักฐานอยู่นะคะ แม้ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยในส่วนของสัญญาณทางเทคนิครายรายวันเนี่ยก็ยังดูแบบว่าเป็นบวกบวกลบลบอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของปัจจัยภายนอกเองก็ต้องบอกว่าการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในต่างประเทศเนี่ยก็ยังดูค่อนข้างจะไร้ทิศทางอยู่เหมือนกันนะคะก่อนการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะก็จับตาดูกันอยู่ว่าจะมีสัญญาณในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะแม้ว่ามองไม่น่าจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นออกมาแต่ว่าก็ถ้ามีสัญญาณที่ดูมีความชัดเจนมากขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลค่อนข้างมากต่อทิศทางการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นตลาดเงินแล้วก็ในส่วนของตลาดสินค้าโภคภัณฑ์อยู่นะคะนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของรายงานตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐในไตรมาสหนึ่งนะคะคาดว่าจะหดตัวจากไตรมาสสี่นะคะอาจจะขยายตัวประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนราคาน้ำมันในตลาดโลกที่เป็นแรงหนุนราคาหุ้นกลุ่มพลังงานในช่วง ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนมานะคะก็เริ่มเห็นราคาน้ำมันเนี่ยพักตัวลงมาอีกรอบเหมือนกันนะคะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มพลังงานอาจจะเริ่มแผ่วลงไปนะคะ ส่วนวันนี้จะมีรายงานตัวเลขส่งออกของไทยนะคะเดือนมีนาคมจากทางกระทรวงพาณิชย์นะคะคาดว่าจะติดลบเป็นเดือนที่สาม โดยอาจจะลดลงประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะมองว่าจะเป็นลบต่อบรรยากาศการลงทุนวันนี้อยู่เหมือนกันนะคะส่วนการกลับมาขายเพิ่มขึ้นของนักลงทุนต่างชาติทั้งในฝั่งของ Safety Index Future นะคะที่ขายออกมา สามพันเก้าร้อย กว่าสัญญาแล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านบาทเนี่ยก็ดูจะกลับมาเป็นแรงกดดันแล้วก็ทำให้ภาพในเรื่องของการไหลเข้าของเม็ดเงินลงทุนเนี่ยยังคงไม่ชัดเจนนะคะแม้ว่าแรงขายของกลุ่มสถาบันอาจจะดูแผ่วลงไปบ้างนะคะจากช่วงก่อนหน้าแล้วก็ยังมีเรื่องของแรงกำไรงบไตรมาสหนึ่งของหุ้นรายตัวเข้ามาช่วยจำกัดการอ่อนตัวของดัชนีตลาดก็ตามนะคะแต่ว่าถ้าดูอย่างนี้เนี่ยวันนี้ sentiment ก็ยังน่าจะอิงในทางอ่อนตัวนะคะมีโอกาสลงมาทดสอบระดับแถวๆ หนึ่งพันยี่สิบ จุดนะคะส่วนการดีดตัวขึ้นระหว่างวันเนี่ยก็ยังไม่น่าจะยืนระดับ หนึ่งพันสามสิบ จุดได้นะคะเมื่อวานตัดขาดทุนสถานะรองเดิมไปนะคะที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบหก จุดวันนี้รอ short เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบห้า ที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบเก้า จุดนะคะเป้าหมายทำกำไร หกถึงแปด จุดตัดขาดทุนที่ระดับ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด จุดนะคะส่วน ตัว Single Stock Future นะคะ พี ที เอ็ม หนึ่งห้า เปิดไว้ที่ระดับ สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ รอทำกำไรที่ระดับ สามร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด สามร้อยห้าสิบหก บาทนะคะ ก็ถ้าดูทางเทคนิคอาจจะยังให้น้ำหนักในทางฟื้นตัวอยู่นะคะ แต่ว่าราคาน้ำมันเองเนี่ยก็คงต้องจับตาดูกันต่อว่าจะช่วยหนุนในส่วนของตัวราคาฟิวเจอร์ของปตท.ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็อย่ายังมีลุ้นขึ้นไปเหนือระดับ สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ ปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ